ต้อนรับหมอโอ๊คนะคะ แพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพเจ้าของเพจหมอโอ๊ค Dr. Six Pack ผู้ติดตามรวม 2,300,000 คน สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณปูเป้ครับสวัสดีครับ
โอ้ โห วันนี้เสื้อสีเขียวเข้ากับวันพุธเลยทีเดียวนะคะ คุณหมอโอ๊คข่าวที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยดิฉันคิดว่าหมอโอ๊คต้องรู้สึก
ครับ
นิดๆนะ เพราะว่าคนใกล้ตัวคนรู้ใจของหมอโอ๊คก็เป็นนางพยาบาลเช่นเดียวกันนะคะและคือจากคลิปที่เราได้ดูกันเนี่ย
ครับ
ผู้ชายตบผู้หญิงเราก็ว่าแย่แล้วแต่จากการที่เขาง้างแบบสุดแขนแล้วแบบป้าบไปหนึ่งป้าบไปอีกสองเนี่ย
อืม
มันดูแบบร้ายกาจมาก ถามว่าอ่ะมีการเล่าข่าวไปในช่วงเมื่อกี้นี้ก่อนที่เราจะพักโฆษณา
ครับ
ก็มีความเห็นจากคุณผู้ฟังทางบ้านว่า ฝั่งพยาบาลเองก็ควรจะพูดจากับคนไข้หรือญาติของคนไข้ให้ดีกว่านี้ มันก็จะมีเสียงของบางคนที่เขาเคย
อืม
ได้ยินได้ประสบมาว่า แต่จริงนะบางทีฉันก็เคยเจอนางพยาบาลพูดตะคอกใส่พูดไม่ดีใส่หรืออะไร แต่นางพยาบาลท่านนั้นที่โดนทำร้ายนะคะ เธอก็บอกว่าเธออาจจะพูดเสียงดัง พูดห้วน แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าคนที่ฟังเขาอาจจะเซนซิทีฟมากน้อยแค่ไหน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะไปตบเขา เอาเป็นว่า จากเหตุผลที่นางพยาบาลเขาประสงค์ดีว่าไม่อยากให้ตัวคุณแม่เนี่ยพาเด็กลูกน้อย อายุ 5-6 ขวบ เข้าไปเยี่ยมคุณยายที่อาการหนักจากเชื้อไข้หวัดใหญ่คุณหมอ ซึ่งณตอนนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาดเยอะมากในประเทศไทยนะคะ ต้องบอก 15 วันเนี่ยขึ้นมา
ใช่
90,000 กว่ารายที่ติดเชื้อ
อืม
เอาเป็นว่าคุณยายติดจากหลาน หลานตัวเล็กเนี่ยที่กำลังจะไปเยี่ยมแต่หลานหายแล้ว
อืม
แต่ยายติดและยายโคม่าเข้า ICU นางพยาบาลก็เตือนว่าอย่าเอาลูกเข้าไปเลยค่ะ เพราะมัน ICU มันมีหลายเตียงเนาะคุณหมอเนาะก็คือ
ใช่ครับ
ให้คุณหมออธิบายว่า ความที่เราไปโรงพยาบาลตามปกติไม่ใช่แค่ ICU เท่ากับเราก็เสี่ยงอยู่แล้ว เพราะว่าผู้ที่ป่วยรอบตัวเราเนี่ย
อืม
ไม่รู้มีไวรัสแบคทีเรียอะไรบ้าง แล้วยิ่ง ICU ยิ่งเข้มข้น คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยหลาย
อืม
ๆ คนจะได้เข้าใจค่ะ
ได้เลยครับก็วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง การติดเชื้อในโรงพยาบาลนะฮะ
ค่ะ
ทำไมคุณหมอเราเนี่ยกับคุณพยาบาลเนี่ยไม่ค่อยอยากให้ผู้ป่วยถ้าไม่ได้ป่วยหนักจริงๆหรือว่าญาติเนี่ยไม่อยากให้มาเยี่ยมกันเยอะหรือว่า
อืม ค่ะ
เยอะเกินความจำเป็นแล้วกันนะครับคือก็ต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้ห้าม
อ่า
ญาติมาเยี่ยมคนไข้นะครับพูดถึงในวอร์ดปกตินะฮะแต่ว่าแน่นอนมันก็ต้องมีเวลา
ค่ะ
นะครับมีความเหมาะสม
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็ต้องดูด้วยว่าเด็ก มาด้วยไหมแล้วมาเยี่ยมในผู้ป่วยวอร์ดอะไร
อืม
นะครับอย่างเคสที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะจากข่าวที่ผมอ่านมาเขาบอกว่าเป็นวอร์ดวิกฤตนะครับเป็นห้องผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินนะฮะ
ค่ะ
intensive care unit
ค่ะ
แล้วก็ในวอร์ดนั้นก็คือคุณยายของญาติเนี่ยนะฮะป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A
ค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าจากแหล่งข่าวที่เขาแจ้งมาซึ่ง
ใช่ อืม
ก็เป็นโรคที่ มีอาการปกติแล้วคนทั่วไปอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเสียชีวิตหรอกนะแต่ว่าในคุณยายเป็นสูงวัยที่จัดว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงโดยตรงเลย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะยิ่งกลัวครับปัญหามันคือสองอย่างครับคุณรู้ไหมครับอย่างแรกก็คือเรากลัวที่ญาติจะเอาเชื้อมาแพร่เพิ่มให้กับคนไข้ที่อยู่ในวอร์ด
อ๋อ
ICU อยู่แล้วด้วยอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่สองคือ การที่มาเยี่ยมวอร์ดฉุกเฉินเนี่ยจริงๆ เราไม่ค่อยอยากให้เกิดขึ้นสักเท่าไหร่ถ้าไม่ได้จำเป็นจริงๆเพราะว่าวอร์ดฉุกเฉินนะฮะ
ค่ะ
คือผู้ป่วยต้องได้รับการพักผ่อน
อืม
แบบดีเลยก็คือควรไม่โดนรบกวน
อา
นะครับหรือถ้าเกิดจะเยี่ยมจริงๆเนี่ยมาแค่คนสองคนพอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วแน่นอนอันนี้ผมไม่แน่ใจถ้าเกิดเป็นที่รัฐบาลเนี่ยก็คือ วอร์ดจะรวมกัน
ใช่
นะครับหมายถึงผู้ป่วยจะนอนรวมกันเพราะว่าเป็นวอร์ดรวมถ้าไม่ใช่วอร์ดพิเศษ
อา ค่ะ ค่ะ
แน่นอนมันจะมีวอร์ดพิเศษที่เราต้องจ่ายตังค์เพิ่ม
อืม
ก็อาจจะได้แยกนอนเหมือนเอกชน
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดในเคสนี้ผมคิดว่านะฮะก็คือเป็นวอร์ดรวม
ค่ะ อืม
ซึ่งถ้าเป็นวอร์ดรวมแล้วเนี่ยการเดินเข้าออกคุณปูเป้ครับนอกจาก เรื่องการแพร่เชื้อจากญาติสู่คนไข้และคนไข้ไปสู่ญาติที่เราเรียกว่า nosocomial infection
ค่ะ
นะครับหรือว่า hospital acquired infection แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันยังมีเรื่องของการเพิ่มความเครียดให้กับคนไข้อีก
อืม
หมายถึงท่านอื่นเนาะอาจท่านอื่นญาติเราอาจจะแบบดีใจ
ค่ะ
ได้เจอนะครับแต่ว่าลองคิดดูว่าถ้ามีญาติคนอื่นอยู่ในนั้นด้วยอ่ะอย่างเงี้ยเขาก็ หมายถึงคนไข้ของญาติกลุ่มอื่นอยู่ในนั้นด้วย
อา ใช่
ต้องมาเปิดประตูเข้าออกแล้วก็วิ่งคือมันรบกวนการพักผ่อน
ค่ะ หรือ บางทีคุณหมอบางรายอาจจะแบบไม่รู้จะไปหรือเปล่าแล้วญาติคนอื่นก็แบบ <chuckles> อะไรร้องไห้อย่างเงี้ยเราฟังมันก็จิตตกอยู่นะมันก็ทำให้รู้สึกดาวน์และการที่จิตใจไม่แจ่มใสโรคมันก็อาจจะแบบไม่ได้พัฒนาทำให้เราได้อาการดีขึ้น
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ในห้องผู้ป่วยฉุกเฉินเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เออย่างเดียวนะครับมันก็แน่นอนมันมีโรคอื่นอยู่ในนั้นด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่ง นี่แหละเราก็เลยกลัวว่าผู้ป่วยมาเยี่ยมกันเยอะแล้ว ผู้ญาติมาเยี่ยมกันเยอะแล้วผู้ป่วยจะได้พักไหมหนึ่งเพิ่มความเครียดของผู้ป่วยเตียงอื่นด้วยไหมสอง
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ เรื่องของการแพร่เชื้อจากญาติมาสู่คนไข้เนี่ยมีค่อนข้างมีได้สูงเลยเพราะว่าแน่นอนเวลาเราไปเยี่ยมกันเนี่ย เราก็อาจจะมีการจับมือกันใช่ไหมฮะแบบ
อา
เออหายหายไวๆนะหรือเป็นกำลังใจให้นะหรือเออ
อืม ค่ะ
มาเยี่ยมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งการที่เรามี
ค่ะ
contact กับคนไข้โดยเฉพาะคนไข้ที่อยู่ในหอผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินเนี่ย
อืม
ยิ่งเพิ่มโอกาสการแพร่เชื้อจากญาติ มาสู่คนไข้อีก
ค่ะ
นะครับต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่อยู่ในวอร์ด ICU เนี่ยก็คือภูมิคุ้มกันน่าจะไม่ค่อยดีอยู่แล้วหนึ่ง
ค่ะ
ถูกไหมครับไม่งั้นเขาก็คงไม่ได้ไปอยู่ใน
ค่ะ
ICU หรอก
ค่ะ
นะครับดังนั้นการที่เขาจะต้องมา expose ต่อเชื้อโรค
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรียนะครับทั้งหลายเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมาะสม
อืม
นะครับโดยเฉพาะเด็กเราต้องแจ้งก่อนว่าเด็กเนี่ยไม่ค่อย เราไม่ค่อยชอบให้มา เยี่ยมในวอร์ดฉุกเฉินเท่าไหร่ไม่ได้บอกว่าห้ามเด็กมาเยี่ยมนะอย่าเข้าใจผมผิดนะครับคือมาได้แต่ว่าถ้ามันเป็นวอร์ดฉุกเฉินเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ต้องดูให้ดีๆนะครับควรจะเข้าไปทีละไม่เกิน2คน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตามกฎและมารยาททางสากลนะครับนะอย่าง
ค่ะ
ช่วงที่พ่อหมอเข้าโรงพยาบาลเรื่องโรคหัวใจเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ให้ไปเยี่ยมทีละ2คน
ค่ะ
ก็คือเข้าค่อยๆทยอยไปทีละ2คนแล้วทีนี้เวลาเราจะเยี่ยมเนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่า supervision ด้วยนิดนึง
อืม
นะครับก็คือควรจะมีการดูแลของทางบุคลากรคือประกบแบบบุคลากรทางการแพทย์ประกบไปด้วยดูว่าไม่ได้มี
ค่ะ ก็เหมือนว่าไปดึงเวลาเขาแทนที่คุณพยาบาลจะไปทำเรื่องอย่างอื่นที่จำเป็นเขาก็ต้องมาดูเพราะว่าบางทีอะแค่ใครเคยเข้าห้อง
อ่า
ICU สิ่งแรกคือคุณต้องใช้ไอ้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือหรืออาจจะล้างโดยน้ำเปล่าล้างสบู่เยอะๆ
ต้องล้างมือเลยต้องล้างมือเลยครับ
ใช่ ออกมาก็ควรจะล้างแต่ทีนี้ความเป็นเด็กคุณหมอปูเป้ก็นึกภาพออกว่าล้างมือสำหรับเด็กคืออย่างเงี้ยถูๆเขาไม่ได้แบบว่าศอกนิ้วนิ้วโป้งหลังมือข้อมือเขาไม่ได้อย่างนั้นไง
อืม อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดเยอะๆว่าเอ้ยลูกหลานหรือบางทีอะคำพูดที่ฟังแล้วไม่รื่นหูดิฉันเข้าใจได้เออแต่บางทีการที่แบบเราต้อง
ครับ
เก็บงำเอาไว้แล้วอาจจะไปแบบบอกหัวหน้าพยาบาลว่าการคำพูดอย่างนี้ปรับปรุงได้ไหมคะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้สถานการณ์ไม่ได้โหดร้ายพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บอะเอาแน่นอนว่าตัวคุณพ่อผู้ลงมือตบเขาก็รู้ตัวเขาก็ยอมรับผิดแน่นอนองค์การองค์กรต่างๆก็จะลงโทษและมันก็ส่งผลไปถึงตัวเด็กด้วยเพราะว่าบ้านนี้มีลูกกันหลายคนเขาก็ต้องรู้มันว่าอ้าวพ่อเธอตบพยาบาลคือมันส่งผลเป็นวงกว้างมากนะ
อืม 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 ใช่
อืม
ครับแล้วก็อยากจะพูดถึงเรื่องเชื้อที่อยู่ในโรงพยาบาลด้วยเนาะเมื่อกี้เราพูดถึงว่าญาติอาจจะไปแพร่เชื้อให้คนไข้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มันก็มีทางกลับกันเหมือนกันครับก็คือคนไข้ที่อยู่ในนั้นน่ะหรือว่าเชื้อที่อยู่ในพื้นที่ผิวในโรงพยาบาล
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าเอาผู้ป่วยแพร่ให้ญาติอย่างเดียวแต่คือมันในโรงพยาบาลเนี่ยต้องบอกก่อนเลยครับว่าเชื้อเยอะแล้วเชื้อดุ
อืม ค่ะ
นะครับคือมันไม่ใช่เชื้อบ้านๆคือคนที่เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลได้คือมีเชื้อที่แรงอยู่แล้ว
อืม ใช
แล้วพอยิ่งไปอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลเรามีการจ่ายยาฆ่าเชื้อรุนแรง
่ ค่ะ
อยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นโอกาสการเกิดเชื้อดื้อยารุนแรงในโรงพยาบาลเนี่ย
สูง
สูงที่สุดในบรรดาทุกที่บนโลกอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยอย่างผมเองเจอเคสผู้ป่วยที่เป็นไข้หวัดใหญ่แต่ว่า
ค่ะ
ไม่ได้อาการหนักมาเนี่ยผมก็ไม่ได้ให้ admit นะครับ
ค่ะ
คือไม่ค่อยมีคือถ้าไม่มีความจำเป็นไม่มีข้อบ่งชี้
ค่ะ
อาการไม่ได้หนักไม่เป็นกลุ่มเสี่ยงจริงๆเนี่ยคุณหมอเราก็
ค่ะ
อยากจะให้คนไข้กลับไปดูแลที่บ้านถ้าเกิดดูแลได้แล้วไม่ได้หนักไม่ได้ฉุกเฉินไม่ได้มีข้อบ่งชี้เพราะว่ามันมีเชื้อดื้อยาครับคุณปูเป้หลายหลายเชื้อมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
MRSA นะฮะ Methicillin Resistant Staph aureus
ค่ะ
VRE Vancomycin Resistant Enterococci คือพวกเนี้ยมันไม่ใช่แค่เชื้อดุอย่างเดียวแต่มันดื้อต่อยาที่เก่งแล้วด้วยต้องบอกแบบนี้นะครับ
ค่ะ โอ้โฮค่ะ
คือถ้าเกิดคนไข้ด้านไปติด MRSA VRE
ค่ะ
หรือว่าเชื้อที่มันแบบโอ้โหดื้อต่อยาที่มันเป็น top top อยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสการเกิดภาวะเชื้อดื้อยากลับมาบ้าน
อาค่ะ
ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าภาวะ เชื้อดื้อยาต้านปฏิชีวะเนี่ยอันเนี้ยเป็นปัญหา วิกฤตของวงการแพทย์
ค่ะ
นะครับเพราะว่าลองคิดดูครับคุณปูเป้และเพื่อนๆที่ฟังอยู่เนาะ
อืม
ถ้าเราติดเชื้อที่มันดื้อยาสุดเลยแบบ vancomycin เอาไม่อยู่ meropenem เอาไม่อยู่นะฮะ หรือว่ายาตัวสูงๆเอาไม่อยู่แล้วเนี่ยแล้วคนที่บ้านจะรักษากันยังไง
นั่นน่ะสิ
นะครับอันนี้คือยาที่ต้องฉีดผ่านเส้นเลือดดำนะอันนี้ไม่ใช่แบบยาเราไปซื้อกินได้นะอันนี้คือยาที่ต้องมีในโรงพยาบาลเท่านั้น
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ที่มันแรงแบบ gen 3 gen 4แบบ top ของ top แล้วเนี่ย
ค่ะ
เกิดแล้วไปเอาเชื้อพวกนี้กลับมาบ้านเราที่บ้านดันมีสูงวัยอีกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หรือมีคนที่เป็นโรคเรื้อรังด้วยเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหงานงอกอีกถูกไหมครับ
นี่คุณผู้ฟังพิมพ์คอมเมนต์มาว่าคุณอ๋องนะคะหรือคุณอองบอกว่าเคยติดเชื้อดื้อยาในโรงพยาบาลค่ะอ้าวแสดงว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เล่นๆคืออย่างบางที
นะฮะ อืม ไม่ใช่เล่น
ปูเป้มองว่าใช่มันจะมีเหตุการณ์ ไปโรงพยาบาลก็คือรักษาตัวเองไปเยี่ยมผู้ที่ป่วยหรือว่าไปแสดงความยินดีในกรณีที่เขาคลอดลูกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะถึงแม้ว่าการเข้าโรงพยาบาลแบบเฮ้ยนี่มันวอร์ด maternity แม่และบุตรมันไม่น่ามีเชื้อโรคหรอกแต่คุณก็อย่าประมาทเพราะโรงพยาบาลเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่บริเวณอาคารเดียวกันฉะนั้นการไปเนี่ยอย่างน้อยหน้ากากอนามัยอะไรก็ตามก็ควรจะมีแล้วก็ดูแลความสะอาดล้างมือด้วยน้ำเปล่าและสบู่นะคะอะไรอย่างนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะไปแล้วเราป่วยกลับมาเนาะ
ๆอืม ล้างมือ อ่า ถูกต้อง ครับคืออยากจะเสริมคุณปูเป้มากๆเมื่อกี้ประเด็นดีมากก็คือนอกจากเจลแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยต้องล้างมือด้วยสบู่
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องเรียนแจ้งแบบนี้ว่าเชื้อบางตัวเนี่ยเราเคยคุยกันมาหลายตัวแล้วเนาะเชื้อหลายตัวเนี่ยใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเนี่ยไม่ตาย
ค่ะ อืม
นะครับมันไม่ตายจริงๆมันต้องใช้ น้ำและสบู่แบบล้างอย่างน้อยครั้งละครึ่งนาที
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมี step การล้างมือของเขาอะนะครับ 7-8 step อันนี้
อืม
ผมเชื่อว่า ประชาชนอาจจะไม่ทราบว่ามันล้างยังไงซึ่งทุกท่านสามารถกดมาใน
อืม
Google ได้เลยว่าวิธีการล้างมือนะครับนะมันจะมี step เลยต้องฝากว่าถ้าเราจะไปเยี่ยมคนไข้เนี่ย
ค่ะ
ต้องดูให้ดีๆว่า เราหนึ่งเราญาติเราอยู่ในวอร์ดไหน
ค่ะ
ถ้าเกิดวิกฤตฉุกเฉิน ICU CCU หรือว่า PCU ที่เป็นเด็กด้วยเนี่ยนะครับก็ ต้องฝากว่าไม่ควรไปเยี่ยมกันเยอะมากนะครับแล้วทยอยกันไปดีกว่า
ค่ะ อืม
แล้วถ้าจะเข้ากันเนี่ยช่วยแจ้งบุคลากรก่อน
ค่ะ
นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมถามว่า มันใช่เวลาเยี่ยมไหมก่อนหนึ่งนะครับแน่นอนมันวอร์ดเยี่ยมเนี่ยไม่ได้มีเวลาเปิดเป็น71ที่เราไปเยี่ยมได้24ชั่วโมงเนาะมันมีเวลาเยี่ยมของมัน
อา ค่ะๆ
นะครับสองก็คือไปเยี่ยมกันไม่เกิน
ใช่
คือจะเข้าไปทีนึงไม่เกิน2คนแล้วกัน
ค่ะ
นะครับหรืออย่างน้อยขออนุญาต คุณบุคลากรทางการแพทย์ก่อน
ค่ะ
นะครับคือผมก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายเนาะเพราะว่าก็เข้าใจว่าบางที
อืม
คุณพยาบาลหรือบุคลากรก็อาจจะพูดจาไม่น่ารักไม่เหมาะสมบ้าง
อืม
นะครับอาจจะเกิดบ่อยครั้งเพราะผมเองก็เคยโดนสมัยเป็นนักศึกษาแพทย์พยาบาลดุก็มีก็ต้องบอกพยาบาลดุก็มีนะครับแต่ว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เขาก็ต้องเข้าใจว่างาน workload เขาเยอะนะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าพยาบาลนะผมเห็นใจทั้งสองฝ่ายจริงๆเพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมอเองพยาบาลเองก็โหอดหลับอดนอนครับคุณโอเป้ครับนะฮะ CCU ICU PCU นี่คืองานหนัก
ค่ะ
แล้วก็ต้องอยู่กับเสียงเครื่องตืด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 นะฮะ
ค่ะ
คนไข้ก็เครียดอยู่แล้วคนไข้ก็คือป่วยเนาะป่วยหนักมีภาวะ
อืม
stress อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับอยู่ใน hospital environment สภาวะโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ นะมันก็เครียดมันก็หดหู่นะคุณปูเป้ต้องคิดดูนะครับเนาะดังนั้นก็ต้องดูความเหมาะสมนะครับไม่เพิ่มความเครียดไม่ลดโอกาสพักของคนไข้และที่สำคัญก็คือไม่ไปแพร่เชื้อให้กันและกัน
อืมๆๆ ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับทั้งฝั่งญาติเองและคนไข้เองซึ่งแน่นอนคนไข้เองเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
ค่ะ อา
นะครับเขาก็ป่วยอยู่ในนั้นแต่ว่าญาติกับจริงๆบุคลากรเองเนี่ยก็เป็นอีก
ค่ะ
แหล่งแพร่เชื้อหนึ่งเหมือนกันนะต้องบอกแบบนี้เพราะว่าเขา contact กับคนไข้โดยตรง
อืม
นะครับคือผมไม่ได้บอกว่าเป็นตัวอันตรายไม่ใช่เนาะแต่ว่าทุกคนแหละทุกคนที่เข้าไปในสภาวะแวดล้อมของโรงพยาบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็สัมผัสพื้นที่ผิวอากาศห้องน้ำลูกบิดนะครับคือพยายามไม่เอามือไปจับ
อา ค่ะ
อะไรที่ไม่จำเป็นนะต้องฝากไว้เลยว่ามือเราเนี่ยอย่าไปจับอย่าไปเช็ดอย่าไปแกะเกาอะไร หน้าเราแล้วก็คนไข้
ขยี้ตาอา
ใช่แค่ขี้มูกขยี้ตาเอามือไปล้วงปากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องแล้วก็หลีกเลี่ยงเอามือเราไปจับ
<chuckles> ค่ะ อืม
surface area หรือพื้นที่ผิวของโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นลูกบิดถ้าไม่จำเป็น
ค่ะ อา
นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่เตียงขอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อย่าไปจับเรามองไม่เห็นไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีเชื้อ
ค่ะ ค่ะ ไม่มี อืม
แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าโรงพยาบาลเราสะอาดนะ
อืม
โรงพยาบาลคือต้องบอกว่าโรงพยาบาลไม่ได้สกปรกนะครับไม่ได้บอกโรงพยาบาลสกปรกแต่เชื้อโรคเนี่ย
ค่ะ
ก็แน่นอนโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลเนาะโรงพยาบาลเป็นแหล่งรับเชื้อโรคอยู่แล้วก็ฝากว่าเชื้อที่โหดและดุที่สุดเนี่ยก็มักจะอยู่ที่โรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นไม่มีความจำเป็น
ค่ะ
ก็อยู่บ้าน
อืม
นะครับไปเยี่ยมตามความเหมาะสมนะครับดูกฎเกณฑ์ให้ดีๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือล้างมือด้วยสบู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะแล้วหวังว่าทุกๆท่านที่ฟังอยู่ก็จะได้รับมุมมองว่า สิ่งที่บอกไม่อยากจะให้นอนแอดมิดหรือไม่ให้เด็กเข้ามามันมีเบื้องหลังอยู่ก็คืออยากให้คุณนั้นแข็งแรงไม่ได้รับเชื้อมาเพิ่มเติมนะคะอันนี้ก็จากใจบุคลากรทางการแพทย์วันนี้ขอบคุณคุณหมอโอ๊คมากๆ